ไดโนบ็อกสวัสดีครับ อ่า วันนี้เราอยู่กับ รีโวนะครับ ดีแม็กเก้านะครับผม แล้วก็ All New นะครับ อ่า มาติดสามคันนะครับผม กับคันเร่งไฟฟ้าไดโนบ็อกนะครับผม นี่นะครับ มาฟังเสียงหอบด้านหลังกันครับผม ต่อไป Dmax นะครับ Dmax ตัวเก่านะครับผม นี่นะครับ มาฟังเสียงเดินหอบกันครับผม อ่า หน้าเพลานะครับ คันต่อไปนะครับ All New D-Max นะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับผม